ตั้งแต่มินเข้ามาค่ะไม่เคยมีจุดไหนที่น่าสงสัยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อทานข้าวนะคะ
คือภาพลักษณ์มันดีเหมือนที่ทุกคนเห็นเลยมินเองก็เพิ่งได้ยินเรื่องเสียหายของบริษัท
<laughs> อ่า เออพ่อชูสองนิ้วเก่งมากยิ้มด้วยยิ้มด้วยตาโตด้วยเออ
วันนี้มินแลกพร้อมกับทุกคนเลยค่ะเมื่อมินได้ยินน่ะยอมรับว่าตกใจมากค่ะ
อ่ากินต่อกินต่อ อืม
ตกใจแล้วก็พยายามตั้งสติแล้วก็ตั้งรับที่ตกใจและเสียใจอ่ะ
ถือเองด้วยนะ ถือเองกินเองโอ้โหเก่งมาก
เพราะว่ามีผู้เสียหายเกิดขึ้นแล้วมินสงสารเขามากค่ะ
นี่คือมื้อกลางวันของพ่อนะคะ
มินอยากจะ เอ่อ
มื้อกลางวันนะคะ
มินอยากจะ ยืนเคียงข้างประชาชนอ่ะมินอยากจะเจอเขา
<laughs> มื้อกลางวัน
มินอยากจะรู้ว่า เขาเป็นยังไงบ้าง
<laughs> พ่อเก่งมากเลย
การตรวจต่างๆของสำนักงานได้มีการสืบถามไหมครับว่าลักษณะของการขายตรงเนี่ยขายยังไงมีการสต็อกของหรือไม่ หรือวิธีการทำทำยังไงครับ ไอ้ส่วนเนี้ย อะไรนะ อันเนี้ยแผนการจ่ายแผนการทำทีมแผนการขายอันเนี้ยไม่ใช่ขอบเขตหน้าที่ของมินเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะตัวมินเองอ่ะก็ไม่ได้ลงไปถึงการขายค่ะอย่างที่มินพูดว่าต่อให้มินจะพยายาม
โอเค เออเก่งเก่ง โหตอนท่ากินก็หล่อแล้วเนี่ย <laughs> ท่ากินก็หล่อเนี่ย
ตรวจสอบอย่างรอบคอบแล้วแต่มันก็ยังรอบคอบไม่มากพอและไม่ครอบคลุมค่ะอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่มินก็ยังโทษตัวเองอยู่ค่ะว่า อันเนี้ย อันเนี้ยมินพลาดจริงๆค่ะก็ต้องขอโทษ
อืมถือเองตักกินเองเลยโหยังเก่งเลยเออ
ในตำแหน่งนี้เนี่ยมีการ
เดี๋ยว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 เช็ดปากให้ด้วย
คุณผู้ชมคะและคือบรรยากาศล่าสุดที่น้องมินพิชยาเปิดใจกับกรณีที่พัวพันกับสื่อไอคอน
เช็ดปากเช็ดปากรอก่อนรอก่อนเช็ดปาก โอเค
หลายคนสงสัยเหมือนกันตำแหน่งผู้บริหารกับผู้บริหารจัดการแตกต่างกันอย่างไร
อื ม อุ้ยจะหมดถ้วยแล้วจะหมดถ้วยแล้วโอ้โหเก่งมาก
คือคุณมินเขายืนยันเลยว่าเขาเนี่ยเป็นพี อาร์ เป็นผู้บริหารจัดการดูแลในส่วนของ พี อาร์ แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการวางแผนหรือว่าการวางแผนการขายใดๆทั้งสิ้น
อ
แต่ก็ระวัง เขาเสียืใจเหมือนกัน
ม
มีการร้องไห้ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าติดตามกันต่อนะคะ ในช่องทางโซเชียลของบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะ ทุกช่องทางรับรองว่าได้ฟังกันเต็มๆแน่นอน ตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวข่าวบันเทิงมาอัปเดตกันต่อนะคะอย่าไปไหนนะคะสวัสดีค่ะ
เออเฮอเออ จะหมดแล้วจะหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหก้นถ้วยแล้วก้นถ้วยแล้วโอ้โห โอ้โหยังเก่ง ยังเก่งเลย <laughs> โอ้โห พ่อกินข้าวอย่างเก่งเลย เอาเลยจ้ะ ทิชชู่อะ โอเค
อืม
อะไร เอาอะไร ช้อนเหรอ
ก็ได้
กระดาษ นี่ไงมันเช็ดให้แล้วไง เช็ดเสร็จแล้ว โอเค
อืม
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 กินต่อป่ะ หมดแล้ว อิ่มแล้ว โอ้โหขวดน้ำอยู่ข้างๆขวดน้ำอยู่ข้างๆ กินน้ำต่อ <laughs> พอดื่มน้ำ อื้อหือเก่งจังเลย <laughs>
หอมเย็น